The Better Life ชีวิตนี้มีความหวัง เรื่องราวที่จะพาคุณไปพบกับคำตอบของสิ่งที่คุณกำลังค้นหา และเติมเต็มชีวิตด้วยแรงบันดาลใจแห่งความหวัง
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ ดีใจที่วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่กับทุกคน พบกับซีรีส์ The Better Life ตอนความสุขในชีวิต พูดถึงความสุขสำหรับคุณแล้ว ตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดคะ ถ้ายังคิดไม่ออก น้ำตาลมีตัวเลือก 5 อย่างค่ะ ลองมาเช็คดูว่าตัวเลือกไหนคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดในตอนนี้ 1. ได้ทำงานที่เรารัก 2. ได้พักผ่อนท่องเที่ยว 3. ได้ใช้จ่ายเงินตามใจชอบ 4. ได้มีชื่อเสียงคนยกย่อง 5. ได้มีคนที่รักเราจริงๆ ตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดคะ ความสุขของเรามีหลายระดับตามช่วงเวลาและมีหลายอย่างที่ทำให้เรามีความสุข เช่น ความสุขของวัยเด็กอาจจะเป็นการได้กินขนมอร่อยๆ เล่นของสนุกๆ พ่อแม่รักเอาใจใส่ ความสุขของวัยรุ่น ได้เตะบอล เล่นเกม อ่านการ์ตูน มีเพื่อนรัก มีแฟน ความสุขของวัยทำงาน ขอให้มีงานดี เงินดี เป็นที่รักของเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ก็จะทำให้เรามีความสุข ความสุขของวัยที่มีครอบครัวแล้ว ได้มีรถ มีบ้าน ฐานะมั่นคง มีสามีภรรยาที่รักเรา ก็น่าจะถือว่าโอเคแล้ว หรือความสุขของวัยชรา ถ้าสุขภาพดีแข็งแรง มีเงินเก็บ เงินเที่ยว ลูกหลานรักเอาใจใส่ ถือเป็นบั้นปลายชีวิตที่ดีสุดๆ ในตอนต้นน้ำตาลถามว่า ตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุด ในตัวเลือกข้อสุดท้ายคือ ได้มีคนที่รักเราจริงๆ เคยคิดไหมคะ และถ้าคุณไม่มีคนที่คุณรักจริงๆ คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ถ้าพ่อแม่ไม่รักไม่ดูแล คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเพื่อนหรือแฟนทิ้ง คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ถ้าเจ้านายไม่ชอบหน้า คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ถ้าสามีหรือภรรยานอกใจ คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ถ้าลูกหลานทอดทิ้งไม่เอาใจใส่ คุณยังจะมีความสุขอยู่หรือเปล่า ที่ที่ไม่มีความสุขมากที่สุดบนโลกนี้คือ ที่ที่ไม่มีคนรักเรา แต่คุณรู้ไหม มีผู้หนึ่งที่รักคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร แม้โลกมีสิ่งที่ทำให้สนุกมากขึ้น แต่คนกลับไม่ได้มีความสุขมากขึ้น เราอยู่ในสภาวะที่มีสิ่งกระตุ้นเรามากมาย จนทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่พอ และความรู้สึกนี้ทำให้เราสูญเสียความสุข ใช้ชีวิตโดยไม่ได้ชื่นชมสิ่งที่มี และพลาดจากความหมายที่แท้จริงของชีวิตไป ใครจะช่วยพาเรากลับมาสู่ความสุขที่แท้จริง เราทุกคนมีช่องว่างในจิตใจที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะจิตใจคนเราไม่ได้ออกแบบไว้พอดีกับทรัพย์สิ่งของหรือความสนุก แต่ถูกสร้างไว้พอดีกับความรักของพระเจ้า ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว สิ่งสำคัญที่คุณอาจยังไม่รู้เลยคือ คุณเองก็สามารถมีประสบการณ์กับการมีความสุขในชีวิต ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงจากพระเจ้าได้ คุณจะมีประสบการณ์กับความสุขที่แท้จริงจากพระเจ้าได้อย่างไร มีความจริง3อย่างจากพระคัมภีร์ไบเบิลคือ 1. พระเจ้ารักคุณและมีแผนการที่ดีเพื่อคุณ จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ในพระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 พระเจ้าพูดว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือ ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ สงสัยใช่ไหมคะ ว่าแล้วทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่พบความสุขที่แท้จริง ไม่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์เหมือนที่พระเจ้าต้องการให้เรามี 2. ปัญหาก็คือ ความบาปในตัวเราทำให้เราถูกแยกจากพระเจ้า พระเจ้าสร้างเราด้วยความรักตามลักษณะของพระองค์ พระองค์ไม่ได้สร้างให้เราเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ต้องรักและเชื่อฟังพระองค์โดยอัตโนมัติ พระเจ้าอนุญาตให้เรามีเสรีภาพในการเลือก แต่เราก็เลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระองค์ และใช้ชีวิตตามความต้องการของเรา ส่งผลให้เราถูกแยกจากพระเจ้า แท้ที่จริง มนุษย์พยายามแสวงหาพระเจ้าในหลายหนทางเพื่อสร้างสะพานเชื่อมไปสู่พระเจ้า แต่ไม่มีสะพานใดเชื่อมไปถึงพระเจ้าได้ ยกเว้นทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์ 3. เป็นการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่มีให้เรา ในพระคัมภีร์ไบเบิลพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 8 กล่าวว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นจากความตาย พระองค์ทรงชดใช้ความผิดบาปแทนเรา และเชื่อมสะพานระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระเยซูคริสต์เป็นทางเดียวที่จะช่วยให้มนุษย์รอดจากบาปได้ และเราแต่ละคนต้องตัดสินใจว่าคุณจะปล่อยการช่วยเหลือนี้ผ่านไป หรือรับพระเยซูคริสต์เข้ามาช่วยคุณ เพราะคุณต้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดจากอำนาจของบาปและรับพระองค์ด้วยตนเอง คุณต้องการต้อนรับพระเยซูคริสต์เดี๋ยวนี้ไหม การต้อนรับพระเยซูคริสต์หมายถึงการยอมรับว่าคุณต้องการพระองค์ คุณเต็มใจหันกลับจากบาปของคุณ คุณเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นจากความตาย และคุณอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองในชีวิตคุณ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณพร้อมแล้วที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ให้คุณอธิษฐานตามตัวอย่างคำอธิษฐานนี้ด้วยความเชื่อ น้ำตาลจะนำอธิษฐานทีละประโยค พูดตามน้ำตาลได้เลยนะคะ พระเจ้าคะ ลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป และต้องการหันจากทางแห่งความบาป ขอพระองค์โปรดยกโทษให้ลูก ลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ยอมตายเพื่อไถ่บาปให้ลูก และทรงฟื้นพระชนม์อีกครั้ง ขอพระองค์เข้ามาครอบครองชีวิตของลูก ลูกขอติดตามพระองค์ ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้นำชีวิต นับจากวันนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าตอนนี้คุณได้ตัดสินใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มหัศจรรย์ในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้คุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าและพัฒนาความเชื่อต่อไป น้ำตาลขอแนะนำให้คุณฟัง The Better Life ตอนรู้จักพระเจ้าเป็น EP ต่อไป หรือถ้าคุณสนใจศึกษาหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่เพจคริสตจักรมหาพรรังสิตหรือคริสตจักรใกล้บ้านของคุณได้ค่ะสำหรับท่านที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ หากคุณเห็นว่าบทความนี้เป็นพระพรก็สามารถส่งต่อให้คนที่คุณรักได้เลยค่ะ ไม่ว่าตอนนี้ความสุขที่แท้จริงที่คุณต้องการคืออะไร แล้วคุณพบความสุขที่แท้จริงหรือยัง น้ำตาลอธิษฐานเผื่อคุณนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณได้พบความสุขที่แท้จริงในชีวิต ขอให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้าง ขอให้คนที่คุณรักทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้หัวใจของคุณมีแต่รอยยิ้ม ขอให้ใบหน้าของคุณสดใส ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดี และขอให้คุณได้รู้จักได้สัมผัสความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ